ไปถามพี่หวันบอกว่า อาจารย์ถวันขา โอ้อาจารย์อ่ะอายุมากขนาดนี้ยังดูซิเขียนรูปใหญ่เบ้อเร่อเลยอาจารย์เอาพลังมาจากไหนล่ะคะ พี่หวันเขาบอกนี่ หนูรู้ไหม รูปนี้มันราคาเท่าไหร่ อ่าสงสัยจะประมาณห้าล้านค่ะ อะไรกันห้าล้านถวันดัชนี วาดรูปห้าล้านได้ไง ยี่สิบล้าน โอ้เหรอคะยี่สิบล้านเหรอคะ นี่รู้ไหม พลังเนี่ยมันมาจากไหนรู้เปล่า ฮะ พลังเนี่ยมันมาจากไหนยี่สิบล้านเนี่ย หนูรู้ไหมเมื่อไหร่เสร็จรูปเนี่ย เท่ากี่กี่วันเสร็จแล้วคะ อีกเดือนหนึ่งเสร็จได้ยี่สิบล้าน แต่ถ้าหนูตอนนี้นะ หนูมีเงินยี่สิบล้านเอามากองไว้ที่นี่ เงินสดเนี่ยยี่สิบล้านมากองไว้ บายบายมาเอา <laughs> พลังมาจากไหนฮะรู้เปล่าพลังมันมาจากไหน